ท่านสสได้แล้วนี่เปิ้น ส่งเสริมที่อำเภออาจจะเป็นกิจการที่เร่งด่วนขนาดบ่อกล้า เขาจะได้เอาไปปลูกเลยไงตอนนี้วันนี้นี่ลักๆนี่ของปลูกแล้วก็เพื่อนเรา วันนี้นี่เปิดอำเภอภูกำยาวกับจังหวัดพะเยาของเขาเนี่ยจากเจ้าของบริษัทเนี่ยตอน นะครับพี่น้องรู้จักครับปีละสิมาฝังตัวอยู่พะเยาเขานี่ประมาณสามปีละ ทะเบียน
ดีกว่าอินโดนีเซียเพราะว่าอินโดนีเซียเมื่อสี่ปีที่แล้วเราโดน คู่แข่งที่ทำ ตลาดเรื่องแพ้เรานะแต่เราเนี่ยขาดความรู้ ที่พะเยาเนี่ยเพราะว่ามีเพื่อนที่จบมหาลัยด้วยกันของบริษัท นิสสัน แต่ราคาประกันเท่านี้ แต่พอถึงสามปีหรือว่าแล้วก็พะเยาเนี่ยโดนทอดทิ้งเยอะมากเลยมีโกโก้ทั้งหมดในเชียงคำแล้วก็พะเยาเพราะพี่ตั้งเป้ามาเลยพี่ปีแรกห้าปีแรกเนี่ยพูดกันตามจริงนะทำช็อกโกแลตไม่อร่อยเหล้า ขายเหล้าอ่ะมันดีกว่าขายช็อกโกแลต คนเดียวเองที่อยู่ที่ภูกำยาว สามารถไปแย่งเขาได้เพราะมันเป็นงานของใครก็ของใครเฉพาะตัวเองไป แต่ถ้าเราจะเดินร่วมกันหรือว่าอะไรเราได้มันกลายเป็นจุดจบของคนที่เขามาฉวยโอกาสที่ประสานงานไว้อะก็จะมีหน่วยงานต่างๆเนาะ
การันตี
ที่ กับเจ้าหน้าที่ดีๆอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขากำลัง
ไปคุยกับพาณิชย์จังหวัดเกือบสองชั่วโมงแต่ผมกับพาณิชย์
ก่อนโควิดอะครับ คือปีปีหกหนึ่งก็ เวลาเข้าไปห้องมันจะลำบากปีที่สองผมกู้สอง
ดรโต
ด็อกเตอร์โต อืม
หาจากกิโล ยี่สิบบาท สั่งมาว่าลิ้นจี่เปรี้ยวไม่มีคุณภาพที่ประเทศประเทศจีนเป็นหลักส่วนใหญ่ก็ลงจีนลง มาก็เจอเรื่องของลำไยอีกที่ผ่านมา ว่าให้ปลูกแล้วก็จะมารับซื้อบางทีก็รับซื้อไปแค่ครับมันได้เรื่อง กลับไปทำนาเหมือนเดิมนโยบายว่าต้องมีตลาดพร้อมที่จะรอรับซื้ออยู่เขาเรียกว่าพืชที่ให้มูลค่าสูง นะครับ พื้นราบเขาเรียกว่าโรบัสต้า นะกาแฟนี่พืชอะไรที่ปลูกได้ตังค์เป็นแสน ถ้ามาดูที่ นำ ตอนนี้กี่ไร่แล้วเนี่ยที่จะปลูกกันเนี่ย
ตัดพวกเนาะ
ยังมีขายอยู่ไหม
เดี๋ยวส่งให้กันเนาะ
ช่วย
โอเคครับ
เพราะมันน้อยๆไปได้
ลองทำไปปลูกกับไทย
เดี๋ยวของพ่อไทย แค่นั้นพอไม่ต้องไปล้อมสี่ล้อมสี่แล้วมันเปลืองตังค์
นี่ก็เรียกปลูก
อันนี้เพิ่งสามเดือนสามเดือนครึ่ง
สามเดือนกว่า
เพราะมันจะได้ไม่ต้อง ไม่ต้องคุมแสลน